หนึ่งวันของเจ้าโอเลี้ยงบักหมามึน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับหนึ่งวันของเจ้าโอเลี้ยงทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยเจ้าโอเลี้ยงทำอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเข้านอนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องพาโอเลี้ยงไปเดินเล่นก่อนนะครับ จะได้ไม่เครียด คนเครียดได้แต่หมาห้ามเครียดนะครับ
คอย
แต่ก่อนจะวิ่งเล่น
คอย
ผมจะทำการฝึกคำสั่งพื้นฐาน
มอบ
นั่งชิดหมอบคอยก่อนนะครับ
มอบ หน้านี่คอย เลี้ยงนั่ง คอย คอย อ่ะชิด
ฝึกเสร็จแล้วผมก็จะปล่อยวิ่งเล่นตามสบายเขาเลยนะครับ หลังจากที่วิ่งเสร็จแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำกันแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้าง หล่อไหมล่ะครับ ฮ่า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  หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ประมาณเวลา สิบนาฬิกานะครับ ผมก็จะพาเขาขึ้นไปข้างบนบ้านนะครับ ขึ้นไปนอน เปิดแอร์เย็นๆให้เขานอนนะครับ พอหลังจากนอนพักช่วงกลางวัน อพอได้เวลาห้าโมงเย็นนะครับ ผมก็ จะพาเขาออกไปเดินเล่นเช่นเคยนะครับผม แต่ก่อนจะเดินเล่นนั้น ผมก็จะทำการฝึกนั่งหมอบคอยเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ แล้วค่อยปล่อยเขาวิ่งเล่นตามสบายเลย
คอย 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 มอบ อ่าดีคอย คอย คอย นั่ง คอย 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 ชิด ชิด
หลังจากออกไปเล่นนอกบ้านกลับมาแล้วนะครับ ผมก็จะปล่อยให้เขาพักให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ ค่อยกินข้าวเย็น เล่นแล้วก็ได้เวลากินข้าวเย็นกันแล้วนะครับ
หนึ่ง สอง สาม กินได้
และพอถึงเวลากินข้าวเย็นนะครับ ก็จะมีน้องยานินนะครับ จอมซ่านะครับ
ใหญ่ไหม
คอยกวนตลอดเวลาครับ
ถามพี่โอเลี้ยงสิใหญ่ไหม
ในช่วงรับประทานอาหาร
พี่โอเลี้ยงกินข้าวใหญ่ไหม
แต่ว่าโอเลี้ยงก็ไม่เคย ทำร้ายน้องเลยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงขู่นะครับ ไม่รู้ว่ารักน้องหรือว่ามัวแต่โฟกัสอยู่กับอาหารอยู่นะครับผม
อร่อยมาก
เพราะรู้สึกว่าจะหิวซะเหลือเกิน
อร่อยมาก
<laughs> ใช้พลังงานไปเยอะนะครับ
ข้าว กินข้าว เออเดี๋ยวกินข้าว
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่ม ผมก็จะปล่อยให้เขานอนข้างล่างนะครับผม ผมจะไม่ให้นอนบนบ้านฮะ เพราะว่าจะให้เขาเฝ้าบ้าน เวลามีงูเข้าบ้านหรือว่ามีโจรอะไรเข้ามาเขาจะได้เห่าแจ้งเตือนเราได้นะครับ เพราะว่ามีครั้งหนึ่ง งูเคยเข้าบ้านนะครับ งูเห่า เขาก็เห่าเตือนเรานั่นแหละฮะ ให้รู้ว่ามีอันตรายเข้าบ้านนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปหนึ่งวันของเจ้าโอเลี้ยงก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบหรือว่าถูกใจวิดีโอนี้นะครับผม ผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย